ลูกลูกใคร
ใช่ไหมนะคะ
อ๋อจำได้พ่อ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 ของเอกชื่ออะไร อ๋อแล้วเมียเขาชื่ออะไร จำได้บ่ชื่อได้บ่ อุ๋งอิ๋ง เขาไปเป็นนักร้องมีชื่อเสียงแต่เขาทำคุณประโยชน์ให้สังคม ด้านสาธารณสงเคราะห์ทำกับหลวงลุง เขาสร้างเตียงให้ทำแพมเพิร์สให้แล้วก็มีของแห้งให้ เดี๋ยว พอเสร็จการนี้ ก็จะมีปัจจัยให้แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่จะให้บ้าง เพื่อเอาไว้เดินทางไปหาหมอเด้อของน้องอุ๋งอิ๋งเด้ออุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นี่ ไม่ต้องไหว้นะมา แค่สาธุก็พอแล้ว ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงได้ของไปแล้วก็ใช้เด้อนอนเตียงนอนอะไรแพมเพิร์สน้องก็ให้ อุ๋งอิ๋งพูดอะไรให้คุณตาได้หรอกตาชื่อตาสุบรรณสุรกรคุณตาอยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะเป็นกำลังใจให้เด้อ สาธุ
โอ้สาธุด้วยนะลูกนะ
ก็นี่แหละพ่อแม่และพ่อแม่แม่บ้านฮักทุกหลังพลังเงียบ แล้วก็ พ่อพ่อแม่แม่ที่เป็น เอฟ ซี ของน้อง น้องทำจริงแล้วก็ ที่ได้ปัจจัยมาทำบุญกับน้องนี่แหละผลงานของน้องของจริง ไม่ต้องอิงนิยาย เรียบร้อย ไปเปลี่ยนไปต่อมีอีก
ครับ ครับบ้านหลังที่สองครับที่น้องอุ๋งอิ๋งจะมาบริจาคของครับ
น้องอุ๋งอิ๋งเขาเอาของมาให้มาเยี่ยม
ความสูง อันมูลซ้ำแต่ว่าสูงกว่า
ส่วนปัจจัยนั้นยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวจะทำให้ เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งเขาพอทำอะไรนะจัดแจงให้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ใช้จ่ายบ้าง เผื่อแม่ซื้อนู่นซื้อนี่ เพราะอุ๋งอิ๋งเขาให้เป็นปัจจัยด้วยพร้อมกับเครื่องอุปกรณ์ แม่ก็ได้ใช้อันนี้แพมเพิร์สเด้อหมดหมดก็เบิกกับหมอเด้อ ห้ามเบิกวัดช่วงนี้ เพราะว่า พระยกให้อนามัยหมดแล้ว อันนี้เอกลูกใครแม่รู้จักป่ะจำได้ป่ะ
ใช่จำเลยบ่นะใช่
เอกลูกใครเนี่ย
ดูไปเที่ยง
จำได้อยู่จำได้อยู่
เมียเพื่อนกับลูกเพื่อน ทำของทำบุญเพราะว่าอาตมาฉลองตาตั้งไงแม่แล้วก็ ทำโครงการกับน้องก็เลยบอกว่าหลวงลุงจะทำฉลองตาตั้งทำบุญกับหลวงลุงไหม อุ๋งอิ๋งเขาก็เอา พอเอกกับแม่หน่อยบอก หลวงลุงว่าไงก็ว่างั้นเอาด้วยกันเอาเอาก็เอา อันนี้มอบให้แม่เด้อส่วนปัจจัยอะไรเดี๋ยวทำเรียบร้อยแล้วจะมามอบให้นะ แล้วเดี๋ยวจะให้เบาโทน มาเป็นคนรับผิดชอบแทนพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ทุกคน เชิญอุ๋งอิ๋งพูดให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เขาทำบุญมากับเรา
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยจ้ะ ส่วนสำหรับเงินที่พ่อแม่ เอฟ ซี ให้หลามากอะเหลือจากส่วนหนึ่ง ที่หลาเอามาเฮ็ดซอยแล้วก็ อยากให้แม่ สู้ๆเด้อจ้ะ หายไวๆจ้ะ
อันนี้ต้องนั่งวิชาทุกวัน ย่างก็ได้ เมื่อก่อนก็ย่างได้ตอนหลังก็ย่างแล้ว <laughs> อ้าวแม่รับไปเด้อหลานมันให้แล้วเด้อ สาธุ
สา
ให้แม่
ธุ
มีกำลังใจดีๆเด้อมีแห้งเดี๋ยวพระจะดูแลให้อยู่ ให้หลานไปทำงานให้มีคน สนับสนุนเยอะๆแม่อวยพรให้หลานเลยดิ อวยพรให้แม่อวยพรเป็นบ่
นั่งแน่อุ้งแน่
นี่นี่หลานอยู่นี่อันนี้พ่อมัน โอ้ยจับมือหมาได้ไหมเนี่ย สาธุ สมพรปากแม่เด้อให้หลานแข็งแรงเดินทางปลอดภัย แล้วก็มีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นให้ล้นโลก สาธุ
สาธุ
ไปต่อ
ไปไปต่อไป
เอาลงก่อน กำลังกลับรถมากำลังกลับรถมา
เดินทาง มาเดี๋ยวไหนอ่ะ ลง
มันยกมันยกเลย
ไหนหมออ่ะ หมอน่ะ
มาหมอ
เอาไป เอา
คนเดินยก
เอา
น้องน้องอ่ะ ตาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนคนคนนี้ลูกใครคนนี้ลูกใครผู้ใหญ่ เนี่ยเนี่ยเอกนี่ลูกใคร ลูกใคร ลูกเป็น อ๋อยังจะได้จะได้จะได้เอาอุ๋งอิ๋งอวยพร
ขออนุญาตได้แข็งแรงเด้อจ้า
เอาของมาเยี่ยมมายาม
เอาของมาเยี่ยมมายามเด้อจ้า ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อจ้าเด้อ
เอาทีนี้พ่อลองบอกให้อุ๋งอิ๋งอวยพรให้อุ๋งอิ๋งไปโด่งดังมากกว่าเดิมที่พ่อพูดดิพูดภาษาอีสานบ้านเฮาเลย
ในนาทีเดียว
พูดเป็นบ่
เงียบ
เอาของแจกนะพ่อพ่อมือรับ
ที่ลามอบ
ยกยกของธรรมดายกพ่อมือรับ
อาศัยผู้อยู่ใกล้ ปัจจัยนะครับผม ได้อยู่ใกล้นะครับ ผู้ส่งเยี่ยม
นั่งนั่งตรงนั้นแหละแม่เอาเก้าอี้นั่งเออนั่งง่าย
คุณยาย น้องอายุเท่าไหร่
ๆถามนี่แม่ยายเท่าไหร่แล้วลองถามนี่ได้ยินบ่เนี่ย
ยินบ่
แม่นี่อุ้งอุ้งอิงอยู่โน่นน้องอุ้งอิงอยู่โน่นถามเนี่ยอุ้งอิงยายอายุเท่าไหร่แล้วยาย
น้องผู้หญิง
ยายอายุเท่าไหร่แล้วจ้า
แปดแปดยายอายุแปดสิบหกปี เท่ากับยายหนูเลย
บอกยายว่าอุ้งอิงเอาของมาให้
เอาของมาให้ยายจ้ะ
ขอบใจได้อหล่าเด้อให้หล่ามันไปเป็นนักร้องดังๆอวยพรให้แม่อวยพรอวยพร
หลาน อวยพรให้หลานเนี่ย
แล้ว
อวยพรให้หลานก่อน พยา
นั่งหน่อยเออนี่ล่ะที่ถามหา
นั่งหลายนั่งน้อย
ถามหาอยู่นี่
นี่ล่ะนี่ล่ะ
น้องอุ้งอิงนี่ล่ะนี่ล่ะเออไม่ใหญ่เราถามหาอยู่ นี่ล่ะเรามามอบของให้
อวยพรให้หลานก่อน ความสุขความเจริญ
นั่น
นั่งนั่งนั่งเลยเย็นเป็นสุข
สาธุ โอ้ยพรดีจัง
คุณยายหายสุขภาพร่างกาย
พระอาจารย์ยางก่อนแน่ อีกทางพระอาจารย์แน่หนูนะ
ขึ้นรถ
อันนี้มีหลานซื้ออุ๋งอิ๋งเป็นนักร้อง นักล่ำหูอยู่เนาะแม่เนาะ
แต่ว่าท่านบอด
โอ้ หลานเฮา
นี่นี่
จ้า
มาเหลือไว้
เออนี่นี่นี่เออ นั่นอุ๋งอิ๋งจับแล้วนั่นหลานหลานหลาน
อวยพรเนี่ยให้อีหลามันดังโด่งเลย
เออ
ให้หลานน้อยมันดังดัง
เออให้ให้อีหลามีคนหักคนหอมจ้า เออโอ้ย
ตรงมือ
สาธุ
เออ
เวลาอีหลาว่างๆอีหลาจะมาเยี่ยมมายามอีกเด้ออีหลาบ่ทิ้งดอก เออล้อชอบชอบ
หูหูอุ๋งอิ๋งแต่แต่บ่ท่านอันนั้นอันนั้นเออบ่ท่านเห็นบ่ท่านตาบอด นายกเจ้าก็หูอยู่เนาะ โอ้ยจำเสียงได้เลยขนาดขนาดบ่บ่
แล้วเจ้าวาดชื่ออะไรเจ้าวาดวัดหนองคูชื่ออะไร
นี่
เจริญพรแม่โอ้ยจำได้ไปไปไปต่อเจริญพร
ไปต่อมันมันยังอีกหลาย
ไปไปไป ไปไปไม่ต่อแม่ไปก่อนเด้อ
ลูกหลานบอกมานี่
ไปไปไปหลายหลังเด้อพี่หมา โอ้ย อ้าว พูดเลย แม่ยาย ของมาเยี่ยมมายามให้เอาไว้บริโภคอุปโภค โอ้รวยนะเว้ยรวยยิ่งขึ้นกว่าเก่าให้รวยยิ่งขึ้นกว่าเก่า
สาธุ
แม่ลาเฝ้าเด้อเดี๋ยวจะไปอีกบ้านหนึ่ง เมื่อก่อนนี้ สมัยยายยังอยู่ ยายนอนติดเตียงตาเป็นคนเฝ้า ตอนเนี้ยเสียยายไปแล้ว ตาก็ไม่ต้องเฝ้า แต่ตาก็ ไล่เรียกอะคุณยายที่ติดเตียงอะ แล้วพ่อไทยพ่อยายเอกเด้อแม่หน่อย น้องอุ๋งอิงเอาของมาเยี่ยมมายาม อุ๋งอิงอวยพรให้ตามีสุขภาพดีจิตใจเข้มแข็ง วันนี้หลาเฝ้า ให้หลาไปแสดง คอนเสิร์ตก่อนที่นู่นชุมพรเด้อ ไปไปไปสาธุพูดไม่ออกพูดไม่ออกพูดตาม